ค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวอภิญญาคำเขียวนะคะ ชื่อเล่นชื่อเมย์ค่ะ วันนี้ก็จะมาพูดในเรื่องของการได้รับเข้ารับการอบรมทั้ง2เรื่องนะคะ เรื่องที่1ก็คือการจัดการทรัพยากรมนุษย์ค่ะ เรื่องที่2ก็คือการจัดการกับความเครียดนะคะ เราไปเริ่มที่เรื่องแรกกันก่อนเลยค่ะ เรื่องที่1นะคะ การจัดการทรัพยากรมนุษย์ เราจะพูดในหัวข้อของสถานการณ์เปลี่ยนโลกเปลี่ยนค่ะ แนวคิดการจัดการทรัพยากรมนุษย์นะคะ ได้ถูกนำมาใช้ตั้งแต่ปีคศ 1980 มีปัญหาและความท้าทายมากมายค่ะ โดยเฉพาะศตวรรษที่ 21 ทุกประเทศนะคะ ได้นำนวัตกรรมทางเทคโนโลยีมาปรับใช้ในองค์กรค่ะ กรอบแนวคิดการจัดการทรัพยากรมนุษย์นะคะ ที่จะสามารถบรรลุวัตถุประสงค์ ขององค์กรจะต้องประกอบไปด้วย 4 ประเด็นค่ะ ประเด็นที่ 1 นะคะ การสรรหาจะต้องมีการสรรหาคัดเลือก รวมถึงการทดสอบต่างๆ เพื่อที่จะได้คนดีคนเก่งเข้ามาทำงานให้กับองค์กรค่ะ ประเด็นที่ 2 นะคะ การพัฒนาค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการพัฒนาในตัวความรู้ ทักษะ แล้วก็คุณลักษณะที่จะต้องพัฒนานะคะ ประเด็นที่ 3 ค่ะ บำรุงรักษาค่ะ ถ้าองค์กรไม่บำรุงรักษาบุคลากรก็จะลาออกไป เราก็จะสูญเสียคนดีคนเก่งไปนะคะ ประเด็นที่ 4 ค่ะ การใช้ประโยชน์นะคะ จะต้องมีการประเมินผลงาน ติดตามประเมินผลหลังจากการทำงานนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นการใช้ประโยชน์ขององค์กรก็จะต้องมองภาพที่จะทำให้องค์กรนั้นเกิดการขับเคลื่อนสู่การพัฒนาและการยั่งยืนค่ะ ค่ะ เรามาต่อในเรื่องของการอบรมเรื่องที่2นะคะ คือการจัดการกับความเครียดค่ะ สาเหตุของความเครียดนะคะ สามารถจำแนกได้2ด้านค่ะ คือความเครียดในด้านร่างกาย หรือความเครียดที่เกิดขึ้นอย่างเฉียบพลันนะคะ อาจเกิดขึ้นได้โดยไม่คาดคิดมาก่อน เช่นได้การได้รับอุบัติเหตุ เกิดอุบัติเหตุมาก่อน หรือการป่วยเจ็บป่วย ในความเครียดเหล่านี้ค่ะ ต่างๆเหล่านี้ก็จะเกิดขึ้นได้อย่างต่อเนื่อง แล้วก็จะเป็นสิ่งที่คุกคามให้เกิดปฏิกิริยาต่อเนื่องในชีวิตของเรานะคะ สำหรับแนวทางและเทคโนโลยีในการจัดการความเครียดของมนุษย์เราค่ะ ก็ย่อมแตกต่างกันออกไปนะคะ ขึ้นอยู่กับ ตัวเราเอง และการปรับตัวแล้วก็เข้าใจในกลไกต่างๆว่า สาเหตุเนี่ยมันเกิดจากอะไร แล้วเราจะมีกลยุทธ์หรือวิธีการจัดการกับความเครียดได้อย่างไรเนาะ ต่อไปก็จะเป็นขบวนการทางปัญญาและควบคุมอารมณ์ ทั้งอารมณ์ทางด้านบวก และอารมณ์ทางด้านลบนะคะ รวมถึงความเข้าใจเกี่ยวกับปฏิกิริยาตอบสนองต่างๆ ต่อไปสรุปนะคะ การนำทั้งสองเรื่องที่ได้พูดมาก็คือการจัดการทรัพยากรมนุษย์ และการจัดการกับความเครียดนะคะ มาหล่อหลอมให้เป็นองค์ความรู้ใหม่ๆ ก็คือสรุปได้ว่าเราจะเห็นว่าทั้งสองเรื่องที่พูดมาเนี่ยมีทั้งในด้านของการทำงาน หรือการจัดการทรัพยากรมนุษย์ และด้านของผลพวง หรือสิ่งที่อาจเกิดขึ้นได้หลังจากการทำงานนั่นก็คือความเครียด หากเรานำทั้งสองเรื่องนี้มาหล่อหลอมให้มีประสิทธิภาพรวมกัน ก็จะเป็นผลดีอย่างยิ่งค่ะ ก็คือการทำงานในยุคสมัยเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงมากมายใช่ไหมคะ เกิดความเปลี่ยนแปลงในด้านต่างๆ เทคโนโลยี สิ่งแวดล้อมต่างๆ หรือเศรษฐกิจ สภาพเศรษฐกิจต่างๆ ค่าเงินอะไรต่างๆ มันก็จะทำให้พนักงานเกิดความเครียดมากมาย พนักงานก็ย่อมเกิดความเครียดตามมามากมายเช่นกันนะคะ แต่ถ้าเรามีองค์ความรู้ในการจัดการกับความเครียด มาปรับใช้ในองค์กร อาจจะเป็นการเพิ่มแรงจูงใจในการทำงาน การให้รางวัลค่าตอบแทนที่สูงขึ้น หรือเป็นในด้านของสวัสดิการเพิ่มขึ้น ในการทำงาน ทั้งวันหรือการทำงานในตลอดทั้งวันนะคะมีสวัสดิการเพิ่มขึ้น ให้พนักงานก็จะเป็นแรงจูงใจให้พนักงานทำงานได้ มีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น ค่ะ หรือเราอาจจะสอบถามว่าอะไรคือสิ่งที่จะเยียวยาจิตใจให้พนักงานได้ในตอนที่เครียดนะคะ องค์กรก็จะต้องนำมาปรับใช้ในองค์กรให้พนักงานตระหนักว่าองค์กรเนี่ยมีความใส่ใจในตัวพนักงานนะคะ อยากจะทำรงรักษาพนักงานคนเนี้ยคนที่เป็นคนดีคนเก่งเนี่ยให้ทำงานอยู่กับองค์กรได้ไปอีกนานๆ ให้พนักงานตระหนักว่าเรามี องค์กรตัวองค์กรเนี้ยมีความใส่ใจในตัวพนักงานนะคะ อะไรอย่างนี้ ก็จะเป็นการ พนักงานก็จะมีแรงจูงใจมากขึ้นค่ะ ที่จะจัดการกับความเครียดและดำเนินงานไปได้อย่างมีประสิทธิภาพต่อไปนั่นเองค่ะ ก็สรุปได้ประมาณนี้นะคะ การนำทั้งสองเรื่องมาบูรณาให้ เกิดองค์ความรู้ใหม่ๆนั่นเองค่ะ ขอบคุณค่ะ